สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 66205095 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 รายวิชา 11126013 Computer Aided Design ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาใช้โปรแกรม solidwork ในการทำในส่วนของคำสั่ง trim extend แล้วก็ split combining split entities ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหลักการและการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นก็ในส่วนของ solidwork แล้วก็ไปในส่วนของ New Part โอเค เข้ามาในหน้าต่างของ Sketch 2D ในส่วนของ solidwork ก็เลือกไปที่ Front Plane เลือก Front Plane Sketch ในการใช้คำสั่ง trim ก็คือการ trim ก็คือการตัด เดี๋ยวผมขอวาดเป็นเส้นลายขึ้นมาก่อน ก็เราวาดเส้นลายขึ้นมาใช้ในส่วนของ three point arc ในส่วนของ Spline three point arc Spline มานี้ เดี๋ยวเรามาใช้ในคำสั่งของ trim entity ในส่วนของ property trim manager เนี่ยก็จะขึ้น option ขึ้นมา มีด้วยกันอยู่ 4 รูปแบบ ก็จะมี power trim corner trim away inside trim away on side แล้วก็ trim to closet มีอยู่ 5 รูปแบบ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละรูปแบบ อันแรกเป็น power trim power trim ก็คือการกดคลิกซ้ายที่เมาส์ค้าง แล้วก็ลากเส้นจะเกิดเป็นเส้นสีเทา ผ่านเส้นไหนก็จะตัดเส้นนั้นออกไป ผ่านเส้นไหนก็จะตัดเส้นนั้นออกไป ตัดได้ทุกเส้น ทุกเส้นคือเส้นตัด นี่คือคำสั่งของ power trim กดโอเค แล้วก็กด เดี๋ยวผมจะกด undo undo กลับไป ต่อไปมาดูในคำสั่งของ trim ใน property manager option ก็เลือกเป็น corner corner ก็คือการเลือกมุมระหว่างเส้น 2 เส้น อย่างเช่น อยากจะเลือกเส้นนี้กับเส้นนี้ มันก็จะตัดส่วนที่เป็นมุมด้านนอกออกไป เลือก 2 เส้นนี้ มันก็จะตัดออกไป เลือก 2 เส้นนี้ก็จะตัดออกไป นี่คือในส่วนของ trim ใน option ของ corner กดโอเค แล้วก็ undo กลับ ต่อไปมาดูที่ trim entity property trim ก็เป็น option เลือกเป็น trim away inside สองเส้นแรกก็คือ 2 เส้นที่เป็นขอบเขตของการตัด เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 inside ก็คือเลือกที่จะตัดด้านในออก เลือกตัดด้านในออก เอาด้านนอกไว้ ด้านนอกของขอบเขตเอาไว้ แล้วก็ตัดด้านในขอบเขตออก เส้นไหนที่ผ่านเส้นขอบเขตก็จะถูกตัดออก อยู่ด้านในตัดออก ด้านนอกก็จะเอาไว้ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ นี่คือในส่วนของ trim away inside กดถูก ดูกลับไป ดูกลับไป ต่อไปมาดูในส่วนของ trim entity ในส่วนของ option ที่เป็น trim away outside outside เช่นเดียวกับ inside คือกำหนดขอบเขตเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 พอเป็นเส้นที่ 3 ก็คือการตัด แต่ outside ก็คือเก็บด้านในไว้ ตัดด้านนอกออก เก็บด้านในไว้ ตัดด้านนอกขอบเขตออก ด้านนอกขอบเขตตัดออก outside ก็คือเก็บด้านในไว้ ตัดด้านนอกออก สุดท้ายในส่วนของ trim to closest trim to closest อันนี้ก็คือทุกเส้นเป็นเส้นตัด ไม่ว่าจะกดตรงไหน จุดตัดของแต่ละเส้นคือเส้นตัดด้วยกันเอง ตัดได้ทุกจุด นี่คือในคำสั่งของ trim entity ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ในส่วนของ extend entity extend entity คำสั่งนี้คือคำสั่งสร้างเส้นต่อไปชนอีกเส้นหนึ่ง อย่างกดเส้นนี้ก็จะต่อไปด้านบน กดเส้นนี้ก็จะต่อไปเรื่อยๆ ไปชนกับอีกเส้นหนึ่ง ถ้าไม่มีตำแหน่งด้านหน้ามันก็จะไม่ไปให้ ก็นี่คือ ในส่วนของคำสั่ง Extend Entity ก็จะมีปุ่มประมาณนี้ กดออกจากคำสั่งกด ESC กลุ่ม กด delete ออกไป ต่อไปในส่วนของคำสั่ง split ในส่วนของคำสั่ง split คำสั่ง split คือคำสั่งที่ ไม่ได้มีอยู่ ในตัวของ ไอคอน คำสั่ง split จะอยู่ในส่วนของ tool แล้วก็ไปที่ ส่วนของ Sketch Tool อยู่ในส่วนของ Split Entity Split Entity การใช้งานก็คือต้องมีเส้น อยู่ก่อน วาดเส้นไป วิธีการใช้ก็คือกดที่ Tool แล้วก็ไป Sketch Tool เลือกที่ Split Entity คำสั่ง Split Entity ก็คือคำสั่งที่ แบ่ง ของเส้นออกมากด ESC เราก็จะเห็นว่าเส้นถูกแบ่งออกจากกัน ถูกแบ่งออกจากกัน แบ่งได้ทั้งทุกส่วนทั้งวงกลม สี่เหลี่ยมเส้นลายปกติเส้น three point arc เส้น spline แบ่งได้ทั้งหมดที่เป็นเส้น วิธีการยกเลิกก็คือกดที่จุดและกด delete มันก็จะหายไป กดที่จุด delete แต่ละเส้นที่แบ่งออกจากกันสามารถที่จะ ตัดได้กด delete ออกได้ ยกเลิกก็กดที่จุดกด delete มันก็จะกลับมาเป็นเส้นเดิม เป็นเส้นเดิม วิธีการที่เราจะใช้ คำสั่ง บ่อยๆ โดยไม่ต้องกด Tool ก็คือเรากดคลิกขวาที่ตำแหน่งไอคอนใดก็ได้ แล้วก็กด Customize Customize ไปที่ ไปที่คำสั่งของ command แล้วก็หาตัวของ split entity เราสามารถที่จะเลือกออกมาไว้ด้านนอกได้ เราเลือกมาไว้ด้านนอกได้ แต่พอสมมุติเราไม่ได้ใช้ ดูรกหูรกตาก็สามารถที่จะเลือกเก็บมาได้ เป็นอย่างนี้ ในส่วนของคำสั่งเบื้องต้น ในส่วนของการใช้ trim และก็ split entity ก็จบการนำเสนอแค่นี้ครับ ดีครับ